นาวาอิโรหิตหรือมายาเกตที่ญี่ปุ่นเอเชียมันว่ามันดอน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเลเรียนเราอยู่ว่าอย่านายสุดแสนระหว่างมันอยู่ง่ายอีหลี
<laughs> แค่นี้เหรอ โอเค
อ่าสวัสดีคร
อ้าวสวัสดีคร
สวัสดีค่
ั
ั
บ
ะหนูไปเจอคนที่ดามค่ะ
บ กำนันยำปูกับหลานน้อยครับ
พ่อน้องใบเตยครับ
อ่ามาพอกันกับยามมื้อเช้าครับมากินข้าวก่อนนี่มาฝากเสียงแจ้วแจ้วของหลานน้อยมาก่อนเลยนะครับผม อ่าบ่รู้ว่าซื้อเพลงอิหยังดอกแต่ว่าเขาว่าได้ฟังจือมาจาก TikTok ว่าซั่น
อืม
อ้าวอาหารวันนี้นะครับ
อืม
ก็มีนี่ครับอ่าเป็น
คน
ซุปบะเขียนะครับซุปบะเขียใส่เห็ดเนาะ แม่นบ่
คือยังคือยังลาบปลาดุกเลย
เฮ้ยหยิบหยิบถุงผิดตัวนี่แหมอ้าวลาบปลาดุกกับลาบปลาดุกแล้วก็อ่าผัดผัดไอ้ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย
ผัดเผ็ดปลาดุก ต้มปลา
ว้าวส้มปลาตอนครับส้มปลาตอน
พัดปลาดุกพัดปลาไหลเดิน
ผัดปลาไหลเออบอกผิดปาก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 แล้วก็ของใบเตยก็เป็นปิ้งหมู
ปิ้งหมู
หมูน้ำนมนะครับ
เดี๋ยว
มาครับมาเนี่ยมาจวดกันเลย
สักคำหนึ่ง
คิดว่าปลาไหลอยู่แต่เสียงมันออกไปมันเป็นปากออกไปมันเป็นปลาดุกบ่เมื่อกี้นี่ มันนี่ทีละเปิ้นหน้าเปิ้นหลังอย่าถือสากันเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ นำกันเลย
มา
ชิมปลาไหลอันนี้เป็น ของกินของย่อมวัดนี่เนี่ยนะครับ ไอทิศอุดรเพิ่นเอาไปวัดเนาะตัวเนี้ยของผมเอาซุปมะเขือไป ก็ไปวัดนี่ที่บ่เอาของเจ้าของขึ้นมานะครับผม ก็จะบ่เอาสิ่งที่ ที่เฮาเอาไปนี่ขึ้นมา ก็เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับก็พอออกไม่ออกผู้อื่นเพิ่นเอานี่ไปเพิ่นเพิ่นก็เอาของเฮา กลับไปกินของเฮาก็เอาของเพิ่นกลับมากินจังซี่ล่ะครับที่รับเศษจากหลวงปู่หลวงตาเนาะ อืม อืม จักมันเป็นพันธุ์หรือเป็นออมเหนียว แต่ว่ามันมีหมักอัน
อืมครับ
ผักใส่ อืมมีอยู่กลางใส่จานใส่กลางเนี่ย ตัวนี้ใส่ใส่กระดูกปลาไหลเป็น มีกระดูกน้อยๆนะครับเป็นกระดูกสามเหลี่ยม
ท่านในซิม ออมมากเหรอ
เพิ่งออมออมออมร่มผัด ออม เอิ้นผัดใส่ผักใส่ อืม แซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
อิหยังอะ
เก่งหมด
เกียงหมด
<laughs>
เก่งหมดดำ
ทั้งหลายแซ่บบ่ลูก มื้อคืนเป็นจั่งใดแซ่บบ่อั่นนั่นน่ะ มื้อคืนคือกินข้าวคำใหญ่ อ้ำเอาอ้ำเอาเว้ย
ถือคิงแม่นบ่
ครู
ครับ
อันนี้เป็นหมูร้านไหนอ่ะ
ร้านโน้นแม่อุบลนั่น
แม่โอเปิลทำไมไม่ค่อยอร่อยเลย
ก็ไม่รู้แล้วก็แต่ ปกติมันก็อร่อยอยู่นะหนูก็เคยบอกว่าอร่อยอยู่ แต่วันนี้ฝนตก ร้านนี้ก็ไม่เปิด ร้านเจ๊แต่ก็ไม่เปิดร้านอะไรก็พวกไอ้ตรง
เขาบ่ค่อยเปิดกัน
ยูเทิร์นก็ไม่เปิด ฝนตกมันเลยปิดร้านหลายเนาะครับ
ฝนตกแห้งพร้อมนะครับ
ชุ่มฉ่ำนะครับเมื่อคืนนี่ฝนตก เกือบเบิดขึ้นนะครับ
ทำไม่ค่อยดีเลยอ่ะไม่ใช่มีอันนี้มีกระเทียม
อืม
ไม่อร่อย
เอาไงดีล่ะ เอาไปติดแก๊ส ติดแก๊สทำไข่ดาวไข่เจียว
ไข่ดาว
ไปไปไข่ดาวไข่ดาวไป กินรอกินรอ ให้พ่อไปทำให้
ตัก มีจิตโซโล่เอง มีรางกระทะให้
ทำตรงนี้
ลาบปลาดุกครับตัวนี้ <laughs> ยิบผิดผมผมนี่ละยิบผิดยิบผิดถุง เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างนะครับ มีแกงมีอ่อม มีฮอดก้อยเนื้อ สรุปแล้วร้านนี้ใบเตยบ่ ของชิ้นเดียวกันแล้วก็ใบเตยก็ไม่โอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวปู่จะจำไว้ปู่ก็จะ ไม่ได้ซื้อร้านนี้ ลองชิม ชิมมันผัดปลาไหลบ่ล่ะ
เผ็ด
ปู่ปู่จะดูดให้เอาวะ ปู่ดูดออกให้เอาวะ ลองชิมนะ ของแซ่บนะ เพิ่นว่ายอดซี้นแม่นหมา ยอดปลาแม่นเอียน ผู้เฒ่าพระพาเด้ครับแม่นอีหลี ยอดซี้นคือซี้นหมานี่อร่อยที่สุดถ้าเนื้อนะ ครับมันปลาในบรรดาปลาเนี่ยนี่จะปลาไหลนี่อร่อยที่สุด แล้วตอนไหนจะชิมได้เนี่ย เฮ้ยบ่กินเลย
ไม่กินเลย
<laughs> ฝนตกโอ้เมื่อคืนนี่ตกแห้งครับ ลุกมาตั้งแต่ตี ตีสามนะครับเมื่อคืนนี่ ลุกมาตีสามมาเบิ่งฝนตก
เราจะพูดเรื่องบังเอิญให้ทุกคนฟังนะคะ
ว่า
หนึ่ง
อืม
หนู จะนอนเอิม หนูนอนหนูว่าจะนอนห้าทุ่ม
อืม
แล้ว แล้วหนูก็เลยปิดโทรศัพท์ลองนอนดูแล้ว
อืม
ให้หนูไม่หลับนอนไปนอนมาตีหนึ่งถึงจะหลับ
ปาดทั่ว
ตีหนึ่งเลยเห็น
ปูหลับปูหลับตอนไหน
อืม สองสามทุ่มมั้ง
สองสามทุ่ม ปูหลับเร็วนะ
แล้วแล้วหนูเห็นเห็นปู่กำลัง พลิกไปด้านนู้นกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่
อืม
นอนดู
แล้วนานไหม
ก็
ปูนอนนานไหมปูหลับ
นาน
นานอยู่ปะ
เป็นชั่วโมงเลย
เป็นชั่วโมงปู่ก็ตอบคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์เกือบไม่เสร็จ แล้วก็โทรศัพท์ก็หลุดมือ หลับเลย
ตกใส่หน้าเหรอ
<laughs> ไม่ไม่ปู่นอนแข็งสิเนาะ
เออแล้วก็ตกตกใส่พื้นแล้วก็ดับเลย
ก็ไปไปเลย
นั่นแหละตอนที่หนูตมลูกอืม เออตอนที่ปู่ทำงาน เออที่ปู่ไลฟ์สดเข้าไปดูในในในห้องอัดนั่นแหละหนู หนูก็นอนห้าทุ่มหนูหนู หนูก็หนูก็นอนดู ติ๊กต็อกอยู่นะหนูก็นอนนอนไปนอนมาจุดตอนหลับเลย
อืม
โทรศัพท์หลุดค้างมือหลับเลยอะ
<laughs> เมื่อคืนวานนี้ปู่ก็นอนตีสาม
ตีสามลุกตีสี่
ตี ใช่ นอนตีสามลุกตื่นตื่นตีห้านิดนิด แล้วเมื่อวานไปธุระ แล้วก็ ไม่ได้นอนเวรอีก <laughs> พอดีถึงสามทุ่มครับสามทุ่มกว่าๆบ่ไหวเลย
เมื่อเมื่อวานหนูก็หนูก็นอนเวียนนะ
อืม
เพราะว่า
ถ้าหนูนอนเวร เยอะมากเมื่อวานเนี่ย
หลายชั่วโมง
อืม
ก็ปู่ไปนานหนูก็ หนูแบตแบตหนูก็ไม่ค่อยมีแต่เน็ตอะป้าป๋าเปิดให้อยู่แหละแต่
ก็ไป อืม
แต่แบตหนูไม่มีแบตหนูเหลือยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่แหละหนูก็เลย
อืม
หนูก็เลยปิดเครื่องนอนเลยแล้วเน็ตมันก็ใช้ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวป้าป๋ามาช้า
<laughs> ปู่ก็ทำไปซื้อของก็ทำระบบให้มันเรียบร้อยไง ทำระบบออนไลน์อะไรเรียบร้อยของกล้องอ่ะ กว่าจะมันจะเสร็จก็ไปซื้อทุกหลายอย่างนะอุปกรณ์มันหลายอย่าง
เอาแล้วหนูนอนข้างหลังเหรอ
ใช่
แล้วหนูอยู่บนรถเลยเหรอ
ครับ
แล้วผมไม่ได้ล็อกรถเหรอ
ก็พ่อหนูนั่งอยู่เนาะ
อะไร
นั่งอยู่ด้วยกันจะล็อกทำไม แต่เครื่องยนต์ก็ยังไม่ดับเลย
แล้วหนูก็นอนนอน ปะเสร็จยังเหรอ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ ให้พ่อหนูไปช่วยช่าง ช่วยติดตั้ง <laughs> หลานหน่อยชวนคุยครับ กูกินไปเรื่อยๆครับผม
กวนน้ำมัน ได้ยินเสียงไหมคะ แล้วเพลงเหรอฉันมีนามว่าอิโนหิตเรียกมาจากเกตี้ญี่ปุ่นเอเชีย ถึงว่ามันทอดต้องเสียร่างกายอ่อนเพลียว่าจะถึงทะเล เรียนตามอยู่ใครอยากน่าสุดแสนระบาย มันอยู่ยากแท้เด้ เป็นหมอลำเลยท่านผู้ชม
เต้นเป็นระบบเข้าจังหวะเนาะ เต้นเป็นระบบเข้าจังหวะกล่องจังหวะเพ่ง เป็นร้านนักดนตรี พ่อก็ร้องเพลงเป็นนะครับ พ่อก็ร้องเพลงเป็นยัง เป็นอาเป็นยังยังไงก็เป็นดนตรีเบิด แต่ว่าหลานสาวมา ร้องเพลงบ่เข้าจังหวะครับเต้นบ่เข้าจังหวะ แต่ว่าหลานผู้เพียงนี่ว่าสุดยอดครับเป๊ะแต่งเพลงก็เป็นน้อยๆ
แต่งเป็น
หนูแต่งเป็นบ่
ก็แต่ง
เอาลองลองลองด้นสิเอาเอาสักหน่อยเอา
แต่งเป็นแม่คิดว่าอ๋อ
ไม่นี่ล่ะ มันเป็นหยังจังคิดบ่ออก สมองของค่อยคือตื้อแทนอบ่ สมองมืดตึบมันเลยคิดบ่ออกบ่ ถ้าคิดบ่ออกคิดไปคิดมาเฮ็ดก็ออกซ้ำ
ไม่ตอน
<laughs> ฮะ
ตอนหนูเข้าห้องน้ำเนี่ยหนูแต่งเพลงขึ้นมาเอง
อืมลองสิ เอาลองแต่งเพลงให้ปู่ดิ คุณปู่เป็นคนขี่โผใหญ่บ่เอาลองลองเด้อ เอาลองลองมึงซ้ำซ่าได้กินข้าวต่อ อืม จะกัดพริกสดๆ
อันนี้ไปเด้ย โซโล่
เอา แนวมักของมักมาเราเนี่ย
ของชอบมาแล้ว กินยามใดก็แซ่บแม่นไข่ดาวนี่ล่ะมันบ่ไปเตย เอานี่สามลูกไปเลย
ว้าว
หมู เอามาโชว์มันนะเอากินก่อนเดี๋ยวไปจูเบิ้ง เอาปุ่นเอาหนึ่งสองสาม <laughs> ไข่ดาวพี่เตยอืม
ต้องแบบนี้เท่านั้นเด้ <laughs>
<laughs> แซ่บครับกินข้าวแซ่บทุกอย่าง
ของแซ่บ
ส้มส้มนี่ก็แซ่บนะครับส้มส้มตอนนี่ก็แซ่บปลาไหลก็แซ่บปลาดุกก็แซ่บ
ของแซ่บของนัวของอีหลาใบเตย
<laughs>
จับมึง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 แซ่บมากจริงๆทุกคนเห็นแบ็คเกราที่อยู่ตรงนี้ไหมคะ
พัดลม
นี่แหละคือพัดลมที่เอาไว้เย็น
ไม่ใช่ ไม่ใช่แฟนหนูเหรอ
ไม่ไม่ใช่เฟน
ฮะ
ไม่มันคือพัดลม
ไม่ใช่แฟนเหรอ
มันคือพัดลม
แฟน
พัดลม
แฟน
พัดลม
ยังบ่รู้ภาษาเนาะพ่อก็ได้
<laughs> ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าแฟน <laughs> จำจำหนึ่งหนึ่งหนึ่งคำศัพท์นะนี่คือคือแฟนนะ
แฟน
มีแฟนใบเตยมีแฟนอยู่นะเตอใช่ไหม
นี่จะเป็นแฟน
อ่า
แฟนก็คือพัดลมอยู่นะ
ใช่แล้ว <laughs>
ภาษาอังกฤษวันละคำเห็นไหม เอฟ ซี บอกเมื่อวานนี้
วันนี้บรรยากาศบรรยากาศเป็นยังไงบรรยากาศคืออะไร
ไอ้กายคืออะไร
จำได้ไหมจำไม่ได้นะภาษาอังกฤษนะแม่
จำไม่ได้
อืมครั้งเดียวมันจำไม่ได้หรอกลูกสองครั้งก็จำไม่ได้แต่ครั้งสามครั้งสี่
ครั้งห้าครั้งหก
มันก็ไม่แน่แต่ถ้าเราฟังแล้วเราเขียนด้วยเราจะจำเลยเหมือนอย่างจำเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมหนูจำเบอร์โทรศัพท์ปู่ได้หรือยัง
เบอร์โทรศัพท์ไม่ได้
อืมถ้าหนูเขียนด้วยนะแล้วหนูก็จะได้เอามันไปอ่านแล้วหนูก็จะจำได้ถ้าจำไม่ได้ก็เอาขึ้นมาดูถ้าจำไม่ได้ก็ขึ้นมาดูอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เราก็จะจำตัวหนังสือของมันไว้ในสมองเนี่ยมันก็จะจำได้เวลาคิดคิดเห็นไอ้เบอร์โทรศัพท์ของปู่ก็คิดเห็นกระดาษแผ่นนั้นเลยอ๋อก็จะจำได้เลยใช่ไหมปู่ปู่มีมีทางความจำแบบนั้นแหละที่เทคนิคของการจำปู่ก็คือการเขียนสุจิปุริ
สุกิตุลิ
<laughs> ปู่จะไม่ทิ้งสุจิปุริคือหัวใจนักปราชญ์ สุคือฟัง
ลิ ลิคืออะไร
สุจิก่อน
สุจิปุลิ
สุก็แปลมาจากการฟัง จิก็คือ มาจากการจินตนาการ หรือการคิด ฟังแล้วอ๋อเหมือนเหมือนหนูฟังปู่อ่ะ หนูต้องคิดตามว่าเออมันใช่หรือไม่ใช่ ถ้าสงสัยก็คือปุปุก็คือปุจฉาเหมือนไหมปุจฉาวิปัสสนาอะไรพวกนี้ ก็คือถาม มันใช่หรือปู่อันนี้ใช่ไหมอันแบบนี้มันใช่หนูว่าอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มันถูกต้องนี่ก็ถาม ปู่ก็จะอธิบาย อธิบายได้ จบอ่าเข้าใจกันแล้วก็ลิ ลิก็คือลิขิตลิขิตก็คือการเขียนเราก็ต้องเขียนไว้จดไว้เพื่อกันความลืมกันลืมนะ ดีไหม
ได้ไข่มาคือบุยเอาบุยเอา
<laughs>
บ่ยังใครนี่ของแซ่
ปูจะพอละ
บ
กินหลายหลักเมื่อนี้
บอกแล้วว่าไข่มันของแซ่บเนาะ
ยังแบบบ่มาเที่ยว
หมา
อืม
อยู่คนละ
กล่องกล่องอย่างนั้นนะกล่องแอร์ปะ
น่าจะแม่น
กล่องกล่องแอร์ มีคนติดแอร์ไหมแถวนี้
ปากซอยบ่
ปากซอยหนูเห็นห้องเช่าห้องสุดท้ายหรูสุดเลยอ่ะ
เหรอ
อืม
เขาเขา มาติดแอร์ติดอะไรเองเนาะ
อืม ไฟสีส้มๆเหลืองๆ
อืมเวลา เวลาเขาย้ายไปแล้วเขาก็ รื้อแอร์ไปด้วย
เหรอ
ครับเพราะของเขาคนสมบัติของเขา อ้าวเกือบยี่สิบแล้วครับบัดเนี่ย
กิน
เมื่อนี้ มาพร้อมกับความ บรรยากาศของความสดใสเนาะของ ดินฟ้าอากาศ อันนั่นแจ่มแจ่มครับเดี๋ยวผมสิแง่งไปเบิ่งเด้อเบิ่งท้องฟ้า แจ่มมากครับเมื่อนี้ ท้องฟ้าแจ่มเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับฝนตก ฝนตกมันก็เฮ็ดให้ชำระล้างอีหยังสิ่ง อีหยังต่างๆที่มันอ่าอยู่บนอากาศนะครับล้างชะล้างลงมาท้องฟ้าก็โปร่งใสชุ่มบ่ว่าสิเป็นควันเป็นอิหยังสารพิษมลพิษอิหยังต่างๆที่มันลอยอยู่ในอากาศเนาะครับมันก็จะ
มันก็หายไป
ชะล้างลงมาแล้วมันก็ใส นี่บ่เพิ่นว่า อ่าหยังนะ ฟ้าหลังฝนนะครับ ฟ้าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะครับ
โปโปโป
ครับ
แล้วถ้าฝนตกแดดออกเนี่ย ฝนตกแดดออก แล้วกระจกบินไป
อ่า แล้วมันบินไปไหน
ไปไปหาแนวกิน
อ่า ก็อย่างเพลงเขาบอกว่าฝนตกแดดออกนกกระจอกเขาลัวลัง แม่ไม้ใส่เสื้อแล้วถ่อเรือไปดูหนัง ฝนตกคนก็แช่งฝนแล้งคนก็ด่ามนุษย์นี่นาด่าทอเทวดา
คนเราบ่มีความพอดี
ถ้าเว้าพื้นเรื่องนี้นะครับ ก็เลยมีข้อคิดปิดท้ายรายการนะครับผม คนเฮามันจะเฮ็ดจังไดก็แล้วแต่จะทำดีหรือทำชั่ว
ไม่จบแล้ว
นะครับ อ่า ทำดี ทำดีคนลางคนก็ย่อง อ่าทำดีนะครับบางคนก็ย่องบางคนก็ด่า ทำชั่วบางคนก็ย่องบางคนก็ด่านะครับ คือ ใน ความคิดหรือว่าในมุมมองของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางคนก็อยากจะเห็นคนที่มีความสุขคนที่มีความเพียบพร้อมสมหวังอหย่างต่างๆนะครับ บางคนมีความสุขในการแตกแยกเห็นไอ้ เขามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าอีหยังกันเนี่ย โอ้โหนะครับพี่น้องสังเกตในยอดยอดวิวของ YouTube นะครับ ที่เป็นข่าว ที่มีเป็นข่าวที่กระแสที่สังคมที่บ่ค่อยดี แต่ว่าข่าวนั้นคือเป็นยอดวิวที่สูงที่สุด คนบ่มักดีนะครับซุมื้อนี้
<laughs> สิ่งดีดีคนบ่ค่อยติดตามเนาะ
ผมก็เว้าเว้าเว้าอยู่ตลอดว่าคนบ่มักดีนะครับ อ่าก็คือจังอ่า คำว่าคือจัง ของศาสนาพุทธเฮาเนาะเพิ่นก็สอนไว้เอ่อนับถือ ถือศีลอ่าขอแต่อยู่ในศีลกินในธรรมหรือว่าแค่ถือบ่ไปวัดไปว่าก็แล้วแต่ ขอให้ถือแค่ห้าข้อก็คือศีลห้าเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับแค่นี้ก็ ยากนะครับยากต่อคนสิปฏิบัติ อ่า จังซั่นจังซี่ แนวดีๆบ่ค่อยมักนะครับบ่ค่อยมัก มันยากเฮ็ดยาก แล้วคนก็บ่สนใจแต่ว่าแนวใดที่บ่ดีนะครับ จำง่ายง่าย
ลางเทื่อบ่ได้ตั้งใจพู้นล่ะเดะ
จำง่ายนะครับเลียนแบบได้เร็วนะครับ ก็ยังอั่นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ มันบ่ได้แม่นมาตั้งแต่อันเดี๋ยวนี้นะครับมันเป็นมาตั้งแต่เฒ่าแต่แก่ตั้งแต่ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้วล่ะ เอ้ยบักห่ากินหัวมึงเอ้ยบักปอบสร้างยางมึงเอ้ยบักนั่นบักนี่นะครับ เด็กน้อยเกิดมาคอรอแคแลให้กันเป็นเบิดนะครับ ว้ายคำเว้านี่สาม คำให้สามมือบ่จบพุ่นละคำด่านี่จักเอามาแต่ไสจื้อได้ดีดี เราบานนี้ก็ล่างเอาว่าเอาไปท่องดูละอิติปิโสภควาบ่ได้จ้อยนะครับอ่ะอันนี้สวดมนต์ก่อนนอนนะสวดมนต์เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะบ่ได้จ้อยครับลางคนน่ะนะ ผู้ปล่อยเก่งๆนะ <laughs> นะครับ ยัง เรื่องที่ดีๆนะครับเรื่องที่ดีก็ ที่จริงก็ผู้คิดดีทำดีก็จะเอาเรื่องที่ดีๆสิ่งที่ดีมาเป็นแบบอย่างมาเป็นข้อคิดแล้วก็ทำตาม สิ่งที่ไม่ดีก็เป็น บทเรียนเป็นอีหยังที่ เฮ็ดให้ บ่ บ่ต้องเฮ็ดตามก็คือหนังเฮาดูหนังละครขนหนังก็ยังหนังเนี่ยครับ อ่า เมืองหนังเรื่องนึง ก็คือชีวิตของพระเอกนางเอกมั้งครับชีวิตของพระเอกนางเอกเขาก็จะเป็นคนดีเป็นคนโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้ออาทร ถึงแม้จะมีอีหยังอยู่ในใจเขาก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้อ๋อ ในที่สุดระหว่างนางเอกกับผู้ร้าย คือจังผู้ร้ายใส่อ่าไล่พระเอกใส่ไล่นางเอกจังเสียนะครับห้องให้ใส่ล้นแต่ผลสุดท้าย สวรรค์มีตาทุกเรื่องเกือบทุกเรื่องนะครับลงเอยด้วยคำว่าสมหวังของพระเอกและนางเอกสุดท้าย ก็แพ้ภัยของความดีไปนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อนี้ขอปิดท้ายรายการปิดท้ายคลิปด้วยคำว่า ตั้ง ตั้งใจเฮ็ดดีตลอดไปครับในวันที่เรายังมีชีวิตในวันที่เรายังมีลมหายใจ พอบ่ฮู้ว่ามื้ออื่นเฮายังสิมีชีวิตหรือสิมีลมหายใจอยู่หรือบ่ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับคืออย่างผมเมื่อวานผมก็อุทิศตัวเพื่อส่วนรวม อุทิศตัวนะครับ สละ งานการงานงานของเจ้าของไปก็เฮ็ดได้มันบ่ได้ไปซุมื้อหรอกครับก็ นั่นที่หลักนะครับทำวันละเล็กวันละน้อยทำวันละนิดจิตแจ่มใสตื่นเช้ามาก็ไปวัดสักวันละชั่วโมงชั่วโมงกว่าแค่เสียสละเวลาแค่นี้ เสียสละเวลานอนถึงมาลุกหนึ่งเขาเป่าไฟตั้งแต่เช้าก็ไปวัดไปจังหันท่านจังซี่เฮาก็ปฏิบัติหน้าที่คือช่วงเนี้ยสองโมงกว่านะครับสองโมงกว่าก็กินข้าวอิ่มกับข้าวงานบ่สายแน่นอนครับผม นะครับตั้งมั่นในคุณงามความดีนะครับผมผมเชื่อว่า บาปบุญมีจริงนะครับสวรรค์มีตานะครับเหมือนกับพระเอกนางเอกที่ว่าเราทำดีไปเถอะครับสักวันแล้วเราจะได้ดีนะครับทุกคนจะประจักษ์แก่สายหูสายตา ถึงแม้ก็ถึงแม้แต่ว่าคนบ่มักดีคนชอบความ รุนแรงชอบความแตกแยกชอบเห็นคนอื่นเป็นทุกข์ แล้วก็มานั่งความพอใจจังซี่ก็ คนประเภทนั้นผมรู้ว่ามัน ก็มีเยอะนะครับมีเยอะ ก็ดูได้จากข่าวการเสพข่าว เหมือนกับคลิปต่างๆนะครับคลิปที่ดีๆจะไม่ค่อยมีคนชม แต่คลิปที่ บ่เป็นก้าวบ่เป็นสาระมีความรุนแรงจังจังสี่คนเบิ่งหลายนะครับเหมือนกับทีวีโทรทัศน์อีหยังก็สร้างเนาะครับ อ่า ของชั่วของของชั่วของชั่วนี่ออกฟรีครับ ของชั่วออกฟรีแต่ของดีต้องเสียตังค์นะครับ ถ้าจะออกของดีๆไปต้องไปจ้างเขานะครับของดีเสียตังค์ ของชั่วนี่ออกฟรีของดีเสียตังค์นะครับอ่ะไปแล้ว
มันลง
<laughs> ลงบ่เป็นยักเตียผู้อยู่น้ำกะ ผู้อยู่น้ำกะรอบ่ไหวไม่เป็นไรนะครับภารกิจใครภารกิจมันผู้เว้าเว้าบ่เศร้าเว้าบ่สุดมันก็ลงบ่เป็นเนาะ <laughs> ตามภาษากำนันแย้มนะเอาว่าจังซี่ละบ่มีสคริปต์นะครับผม อ่ะไปอีหลีแล้วเหตุการณ์เหตุงานต่อบัดนี้ จักหน่อยกับลูกค้าเข้ามาเนาะครับ ในช่วงเวลาที่ลูกค้ายังไม่มาเราก็ทำภารกิจอื่นนะครับในของชิ้นงานของ ที่มันค้างๆไว้เนาะเอาสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งสุขูสุขคนครับขอให้เป็นฟ้าหลังฝนทุกๆคนนะครับผมสวัสดีครับ